ค่ำคืนนี้เราจะพาทุกคนย้อนเวลากลับไปสู่ใจกลางเมืองอุดรธานี เมืองที่ไม่ได้มีเพียงความคึกคักของผู้คน แต่ยังซ่อนเรื่องเล่าและความศรัทธาไว้อย่างแน่นหนา วัดแห่งหนึ่งตั้งอยู่ท่ามกลางชุมชนมาตั้งแต่กำเนิดเมืองอุดร และเป็นมากกว่าสถานที่ทำบุญ
ที่แห่งนี้ไม่ใช่แค่วัดเก่าแก่ แต่เป็นเหมือนสมุดบันทึกที่มีชีวิต บอกเล่าเรื่องราว ทั้งประวัติศาสตร์ ศิลปะ ศาสนา รวมถึงตำนานลี้ลับที่เล่าขานกันไม่รู้จบ หลายคนผ่านไปผ่านมา แต่ไม่เคยรู้เลยว่า ภายในกำแพงวัดแห่งนี้ยังเก็บงำความลับไว้มากมาย
คืนนี้เราสองคนจะพาทุกท่านไปสัมผัสกับวัดมัชฌิมาวาสพระอารามหลวงคู่เมืองอุดรธานี ที่เต็มไปด้วยเรื่องเล่าตั้งแต่วันก่อตั้งจนถึงปัจจุบัน และแน่นอนว่าเราจะพาทุกท่านเข้าสู่ตำนานลี้ลับ 5 เรื่องที่ฟังแล้วต้องขนลุก
นี่คือรายการพิเศษจากทีมงาน UdonDaily เราจะเล่าให้คุณฟังทั้งเรื่องจริง และเรื่องเล่าในแบบที่ชวนติดตามตลอดรายการ
สวัสดีครับ ผมพี่อนาคิน เป็นพิธีกรชายของรายการ
และหนูเสี่ยวเหลียนค่ะ เป็นพิธีกรหญิงที่จะมาเล่าเรื่องราวไปพร้อมๆกันในคืนนี้
ประวัติความเป็นมาของวัดมัชฌิมาวาส วัดมัชฌิมาวาสเริ่มต้นจากวัดร้างในป่าโนนหมักแข้ง เมื่อกว่าศตวรรษก่อน ชาวบ้านเรียกกันง่ายๆว่าวัดเก่า เพราะที่นี่มีหลักฐานโบราณสำคัญ คือเจดีย์ศิลาแลงบนเนินดิน และพระพุทธรูปหินขาวปางนาคปรก
สองสิ่งนี้เป็นเสมือนหลักฐานว่าวัดเคยมีความรุ่งเรือง แต่ก็เงียบร้างไปนาน จนปลายรัชกาลที่ 5 พระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหลวงประจักษ์ศิลปาคม ผู้ก่อตั้งเมืองอุดรธานี ได้โปรดให้บูรณะวัดขึ้นใหม่ในปีพ.ศ. 2436
และพระองค์ยังตั้งชื่อใหม่ว่า วัดมัชฌิมาวาสหมายถึงวัดศูนย์กลางของทุกคน ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง เป็นการประกาศว่านี่คือวัดคู่เมืองที่จะเป็นศูนย์รวมจิตใจของประชาชนทุกหมู่เหล่า
หลังจากนั้นวัดก็เติบโตเคียงคู่เมืองอุดรธานี และวันที่ 7 พฤษภาคม พ.ศ. 2507 ได้รับพระราชทานยกฐานะเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญ ถือเป็นวัดสำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของจังหวัด
พระอุโบสถของวัดสร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2485 ช่วงสงครามโลกครั้งที่สองใช้ฝีมือช่างผสมไทยและยวน มีเอกลักษณ์คือซุ้มประตูที่ปั้นเป็นรูปยักษ์และทหารยืนเฝ้า ถัดขึ้นไปเป็นรูปข้าราชการเต็มยศ และด้านบนสุดคือพระพุทธ